มื้อคืนก็เว้ากับแม่นางโดนเติบ กล่าวกันไปเมียบ้าน เมียบ้านเมื่อคืนนั่นเล่นไพ่แล้วเมียบ้านหาทุ่มแล้วถามข่าวเมียนางเมียนางเราก็ทันนอนเนาะ
อืมไปเฝ้าคนป่วย
อ่อนมองมองอยู่ก็เลยถามข่าวกัน
ซอยหนังซอยหนังพี่น้อง ซอยหนังบ้านงาน
อันนี้ทรงอ่อนอยู่เนาะ
มันอยู่ใต้ถ้ามันอยู่ใต้ก้นมันก็อ่อนถ้าหมูอยู่ทางเทิงน้ำมันบ่ท่วมมันก็แข็ง
อันนี้ตะอ่อนดีเถอะไม่ใหญ่นี่นี่นี่อันจังสิอ่อน
อ่อนแต่บางตาบ่ปาก ถ้าเราบ่อ่อนแล้วสิฟันแล้วปกปก เอาถุงไม้มาเอาถุงที่ไปต้ม เอาเทต้มแล้วก็เอามาใส่อีก
นะ
ต้มกัน
เบิดแล้วอู้ ไปเบิ่งหมอหนึงอยู่ข้างไม่ใช่บาทมันแม่นบ่
ต้มกับสองสามหม้อก็ ก็สิพอตัวมันอันใส่ได้หม้อหนึงมันก็ใส่ได้หลายเติบอยู่
ไปเบิ่งดู
อันนี้อ่อนดีดีอืม
ใส่นี่ละ
เจ้าทางคุณมันล้มสิ
อืม รอบรอบสุดท้ายแล้ว รอบสุดท้ายแล้วมิแต่ถ้าต้มสุกบัดต้มเปียบัด
เหม็นอีหลีเลยล่ะมื้อนี้
เหม็นหยังล่ะ
บ่แม่นว่าเหม็นเล่นๆเด้บัดนี้ เออ
เหม็นหยังเหม็นเหม็นมันยพัน
เออ
หลานผู้ใดผู้
หลานผู้ใดมาเว้าดูคือแม่ใหญ่คักแท้